สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง สำหรับน้องมียา ลูกสาวของเติ้ลตะวันและกระแต ที่ทั้งคู่ตั้งสมฉายาให้ว่าจิ๋วแต่แจ๋ว ก็เพราะว่าน้องมียาตัวเล็กนิดเดียว ที่ใจสู้สุดๆ จนมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และมักจะมีภาพน่ารักน่ารักมาฝากแฟนคลับเป็นประจำ ด้วยหน้าตาที่น่ารักน่าเอ็นดูทำให้น้องมียามีแฟนคลับเพียบ และที่เห่อหนักมากกว่าพ่อตะวันก็เห็นจะเป็นคุณย่าดวงดาว จารุจินดา ที่หลงรักหลานสาวตัวน้อยคนนี้มากๆ เพราะคุณย่ามักจะหาเวลาว่างมาเล่นกับหลาน กล่อมหลานนอนหลับ อาบน้ำ ป้อนข้าว จนต้องบอกว่าทั้งหลานและคุณย่าติดหนึบซี้กันสุดๆ โดยคุณย่าดวงดาวเคยเขียนข้อความสุดซึ้งบรรยายความรู้สึกของตัวเอง ผ่านทางไอจีส่วนตัว บอกเล่าความสุขนับตั้งแต่ที่มีน้องมียาหลานสาว เข้ามาเพิ่มเติมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว และล่าสุดคอหวยมีเฮ น้องมียาลูกสาวเติ้ลตะวันบอกเลขที่บ้านหลังงูเข้า หลังให้หวยถูกมาสองงวดติด โดยงานนี้สาวกระแตได้โพสต์ระบุข้อความว่า ดี เอ็ม กันเข้ามาล้นหลามมาก เนื่องจากวันก่อนมีงูเข้ามาอยู่หลังบ้าน หลายคนบอกว่าให้ซื้อเลขที่บ้าน หนึ่งหนึ่งสี่ทับสี่สิบสอง อันนี้แม่ก็ไม่รู้ต้องหมุนกันยังไง